พลตำรวจตรียิ่งยศ เทพจำนง โฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เปิดเผยว่า วันอังคารที่ 5 ตุลาคม 2564 เวลา 10 นาฬิกา พลตำรวจเอกสุวัฒน์ แจ้งยอดสุข ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ เป็นประธานในพิธีปล่อยแถวเรือตรวจการขนาด 130 ฟุต เรือตรวจการ 1301 ลงน้ำณบริษัทซีเครสมารีนจำกัด ตำบลท้ายบ้าน อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ โดยมีคุณรัตนาพร ศรีวลีพันธ์ นายกสมาคมแม่บ้านตำรวจ ในฐานะภริยาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ เป็นสตรีผู้ประกอบพิธีปล่อยเรือลงน้ำ พร้อมกล่าวเชิญมิ่งขวัญและมงคลสู่เรือ โดยมีผู้บังคับบัญชาระดับสูงของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ และคณะสมาคมแม่บ้านตำรวจเข้าร่วมพิธี สำหรับเรือตรวจการ 1301 เป็นเรือที่มีขนาดความยาวตลอดลำ 42 เมตร ความกว้างตลอดลำ 7.9 เมตร กินน้ำลึก 1.5 เมตร ความเร็วสูงสุดไม่ต่ำ 30 นอต กำลังพลประจำเรือ 23 นาย มีวัตถุประสงค์เพื่อใช้ในภารกิจของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เพิ่มศักยภาพ ประสิทธิภาพ ในการปฏิบัติหน้าที่ดูแลรักษาความมั่นคงตามแนวชายทะเล การป้องกันและปราบปรามแก้ไขปัญหาอาชญากรรมต่างๆ รวมถึงให้ความช่วยเหลือ อำนวยความสะดวกแก่พี่น้องประชาชน และนักท่องเที่ยวที่สัญจรทางน้ำเป็นต้น ทั้งนี้โฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เปิดเผยเพิ่มเติมว่า หลังเสร็จสิ้นการประกอบพิธี ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพร้อมคณะได้เยี่ยมชมนิทรรศการ และเยี่ยมชมเรือ 1301 อีกด้วย
สำนักงานตำรวจแห่งชาติ